วันนี้ทีมงานน้องบอยมาปั่นเข่าอยู่พี่ ย่างหายหยางมาค้นนะแม่ ซื้อจบมือใส่ ป้าโต ข้าวเจ้ายังเป็นเม็ดเป็นนะ โอ้ยยิ้มเปื่อยๆอยู่
ป่าว่าอะไร ไอ้ว่าไปเยี่ยมมาแล้ว
จูนอะ <laughs> สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะกล้องก่อนนี่นี่เร็วเร็วเร็ว
จ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนเร็ว
ดีจ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อนเลย
บ่เอาดอกบ่อุ้มดอกจ้าก่อนจ้า
ตบมือตบมือ
ตบมือเร็วเร็วอ่ะตบมือเลย
ตบมือเปะเปะตบมือตบมือ
ยิ้มก็แย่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 
ตบมือก่อนตบมือก่อนตบมือก่อน
โอ้ย โอ้ กำลังจะไปหาซื้อศพมือเป็นน่ะโอ้ย แล้วก็เห็นยังกาเลย
มามาพี่กินมะขามพี่
อืม
ทักอะไรเลย ทัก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 
ปลาเด็กเมนเนาะ
ปลาเด็กกับปลาเด็กเหม็นอีก
โอ้หัวหน้าเพิ่น
แล้วชีวิตชาวไร่ชาวนานั่นนี่แหละแต่ละปีนะ
เนาะ
หัวงอกหัวพ้นก็ไม่ได้อยู่แล้ว
เก่าเนาะของเก่าแล้วก็งามไปนี่
ของเรางามเลยเป็น
งามขนาด
มามาพี่น้องมามากินชมโอ้ยพี่พี่พี่
น้ำลายแตกเลย น้ำลายแตกจุ๊ๆ
จบจบจะแก้เห็นนะนะ
เอารถมาแล้วเอารถมาแล้วเอารถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วเอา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  อยากก็เอาเว้ย แปะแปะ ตบมือแปะแปะเอ้ยเก่งละโว้ยเก่งละเว้ย บ่อุ้มดอกจุนะ บ่อุ้มดอกเจ็บแอวอยู่ บ่ต้องดอกบ่อุ้มดอก <laughs> เฮ้ย บ่อุ้มดอก เมื่อหามัดเก่าก็บัดนี้
ปั้น
บ่บ่ได้ปั้น อ่ะบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบายบ๊ายบาย ปวดเปิดเอวนี่สิมัดได้บ่แมลงนี่ ฮะ
เอา
เฮ้ย เฮ้ยพูดนะพูดนะ ยิ้มย่างเขาเอาไปเลยนั่นน่ะ
เออเออ เว้ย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 ได้ยินเสียงโลด
อืม
เว้ย เว้ย เนี่ย
จักรถจะอยู่ข้างในน่ะ
โอ้ยในนี่จองโลดนะเนี่ย จองโลดกับโบเจ็บได้ดอกโอ้ย
โอ้ยมากระโดดคัก
มันโยงโค้งเพลงมา
มากระโดดคักแต่ละเหรอ เว้ย ตบมือกันตบมือตบมือตบมือกัน
เอาตัวมือก่อนตัวมือตัวมือ
ตบมือ ตบมือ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 เอ้ย
ทุจ้า ทุก่อน
เฮ้ย
ทุก่อน
โอ้ย
ทุ
ง่ายคักง่ายแน่จ้ะ
อันบ๊ายบายก็ขี้ค้านขี้ค้าน
อืม <laughs> เอาบายบายให้ได้บาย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 เลยบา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 ย
บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก เอาเฮ็ดเบิ่ง
บาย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 บ่ได้ตบมือบายบาย
บ๊ายบายก่อน
บายบายเด้อ โว้ย <laughs> หน่อมันจะตีใช่ปะฮะ แน่ตบมือแล้วแน่ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วสัตว์บูบูแล้ว เออ เฮ้ยมันยิ้มกัน เออเขานั่นน่ะใครยุ่นจานสีเลยปิ้นมาเข้ากลางบ้านมันคายเบิกคอยนะคาย เริ่มมันเลงแล้วจ้า น้องบอยยังไปหาซื้ออันถุงมืออยู่ยังเวนมาอยู่ ไปซื้อถุงมือยังไม่ทันมาอยู่จ้ะ เริ่มบรรเลงแล้วจ้า จุก <laughs> ฮีแก้วกระจ้องเหลี่ยมนะ <laughs> แก้วกระจ้องเหลี่ยมนะ บอก เฮ้ยแก้วกระจ้องเหลี่ยมนะนะนี่ คนขึ้นมาเบิดแล้วบ่ คนขึ้นมาเบิดแล้ว ขย่อนใจปุ่นน่ะ เออ ยัง ใจคือจะเห็นบ่อยๆแบบแบบ ฉันมาอยู่
ปล่อยมันไปชื่อ
ไปซื้อถุงมือ ถุงมือขาดกว่า โอ้ พอมาแทนบอก เพิ่นไปแง่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วเมื่อละ ดูนะ
บายบายไปเจ๊บายบาย
เฮ้มาทางปิดที่ละบ๊ายบายกระไรโว้ย บ๊ายบายบ๊ายบายเร็วๆคุณน่ะคุณน่ะมือ โอ้ยบ๊ายบายก็เราไม่ได้แนมเบิ่งเลยนะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเร็วๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายอีหยังกัดตีนนั่นน่ะ ไปซื้อถุงมือมาแจกกันมาเลย เลยเป็นน้องบอยมาแล้ว พามาเบิ่งน้องบอยเฮ็ดเวียกค่ะ